ว่า ผมเนี่ยไว้ ผมมาประมาณ1เดือนแล้วนะครับ ประมาณเดือนครึ่งเลยนะครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ ตรงนี้ ขึ้นรูปให้ดู ครับ ก็คือว่า วันนี้ผมต้องการที่จะตัดผมนะผมนี้ ผมจะทำการโดยการให้ช่างเขา ตัดผมโดยตามใจช่างนะครับ สวัสดีครับ โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง QuartumJG เนี่ยครับผม ก็วันนี้เราก็ลองเอาไมค์มาติดดูนะครับ ไม่มั่นใจว่าไมค์จะ มีเสียงที่แบบว่าจะช็อตหรือเปล่านะครับ วันนี้ นะเดี๋ยวลองมา test ไมค์ด้วยนะครับ แล้วก็พอดีวันนี้เนี่ยคือผมเนี่ย มีคอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์ที่อยากทำมานานแล้วนะครับ แต่ว่า ด้วยเวลาต่างๆนะครับ ก็เลยทำไม่ได้ วันนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีนะครับผมที่จะได้ทำคอนเทนต์ที่แบบว่าอยากทำจริงๆนะครับผมก็คือว่า ผมเนี่ยไว้ ผมมาประมาณ1เดือนแล้วนะครับ ประมาณเดือนครึ่งเลยนะครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ ตรงนี้ ขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็คือว่า วันนี้ผมต้องการที่จะตัดผมนะผมที่ไม่ได้ตัดมาเดือนครึ่งเนี่ยเพราะแบบ ผมก็ ไม่รู้จะตัดทรงอะไรนะครับผม ก็เลยวันนี้เราก็ได้นัดกับช่างไว้นะครับผมเพื่อที่จะไปตัดผมแล้ว ผมก็ไม่ได้บอกเขานะครับ ว่าผมจะตัดทรงอะไรนะครับ วันนี้ ผมจะทำการโดยการให้ช่างเขา ตัดผมโดยตามใจช่างนะครับผม ให้ช่างตัดทรงอะไรก็ได้นะครับ ให้กับผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีผมก็ไม่ทราบนะครับ ว่าเขาจะตัดทรงอะไรและเขาก็ไม่รู้ด้วย ว่าผมจะให้เขาตัด ทรงอะไรแล้วให้เขา ออกแบบให้เลยนะครับ ว่าเป็นทรงอะไรนะครับ จาก เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอีกรอบนะครับ จากหน้าตาแบบนี้นะครับผมที่มีหนวดนะฮะ ที่ผมยาวๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพอตัดออกมาแล้วจะเป็นทรงยังไงนะครับ เดี๋ยวเรา เดินทางไปหาช่างเขาก่อนนะครับ ผมเพราะตอนเนี้ย ผมนัดช่างประมาณไว้บ่าย 3:30นะครับผม ก็เดี๋ยวเราโอ้โหแซง ก็เดี๋ยวเราจะ ไปหาช่างก่อนนะครับผม แล้วก็ไปดูด้วยว่า ช่างที่เรานัดนี่เป็นใครนะครับ ชื่ออะไรนะครับ แล้วก็ เขาจะ รู้สึกยังไงนะครับผมกับการที่มีลูกค้านะครับผม ให้เขาออกแบบทรงผมนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอเดินทางไปหาเขาก่อนแล้วกันนะครับ
And all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl, yeah. Just let me be your man, girl. Your blood's running through my veins like it's cocaine. We always move fast, never in the slow lane.
นี่
Enough foreplay, baby, this my
สาวเซเว่น
Take the wheel and we can go play. Oh, you a bad girl, know what you like, yeah.
โอเค เขาเลี้ยวซ้ายครับ
Said you like your eggs with a little sunny side, yeah. Said you make them beg 4 seconds every time, yeah. I'm here to feel your legs all tangled up and all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl, yeah. Just let me be your man, girl. She got me all in by the way that she fallin' down that pole, throwing ones like I'm ballin'. Call me a pro, cause I know how to call them. Damn, she fine, I just wanna see her all. I like rock and roll, don't stop it, no. I like a bad chick dropping low down to the floor. Her body I'll explore, the neighbors hate, ignore.
โอเคครับ
They're banging at my door, she's screaming out.
ผมก็ตอนนี้เรา ก็ใกล้ถึง บ้านของช่างที่เรานัดไว้แล้วนะครับผม ช่างคนนี้เขาขับสองล้อด้วยนะเดี๋ยวเราพาไปชม ช่างเขาเคยออกช่องเราเลยด้วยนะรถเขาอ่ะไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่น่าเคยดูช่องผมก็น่าจะ จำรถเขาได้นะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูด้วยว่ารถเขาตอนนี้มีการอัปเดตอะไรมาบ้างนะฮะแล้วหลักๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เฮ้ย โอเคครับผม ก็ตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ ในซอยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะขับไปหาน้องเขากันนะครับช่างครับผมช่างฮะ โอเค นี่รถน้องเขาอยู่นะ เชิญเดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อน โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าบ้านของช่างแล้วนะครับผม กังวลผมว่าจะตัดทรงอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเจอช่างนิดหนึ่งนะครับโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็ ช่างชื่ออะไรครับผม
ชื่อก้าครับ
ชื่อก้านะครับ
เราเคยเจอกัน
โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ก้าตัดผมนะครับเดี๋ยวให้ดูผมแป๊บหนึ่งนี่ ครับก้าอันนี้ก้าไม่ต้องบอกนะครับว่าจะตัดทรงอะไรนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันทีเดียวเลยว่า
โอเค
จะออกมาเป็นทรงอะไรนะครับที่ช่างจะตัดให้นะครับผมตอนสุดท้ายเราจะให้มาชมรถก้าว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเดี๋ยวขึ้น มีรีวิวตอนแรกนะครับเดี๋ยวลองไปกดที่ตัว i นะที่ตัว i ด้านบนนะครับมันจะขึ้นมาลองกดดูโอเคเดี๋ยวให้ช่างพาไปเลยครับ โอเค เดี๋ยวไว้ในกล้องเราถือไว้ก่อนก็ได้ อันนี้ก็ตัดผมมากี่ปีแล้ว
โอ้ยถ้าเอาเริ่มจริงๆที่ได้ลองตัดมาก็ ตั้งแต่16นะพี่ตั้มอุ้ยนานนานนานเลยอ่ะ
16 ปี โอ้ ก็คือน้อง
ก็ประมาณ กี่ปีได้แล้ว <laughs> ก็6-7 ปีได้ละ
6-7 ปีเลย
แต่ว่าเพิ่งมาตัดแบบจริงจังก็ช่วงโควิดรอบก่อนนะครับ
ก็คือช่วงที่เป็นโควิดรอบที่แล้วเนาะที่แบบ
ใช่ใช่ใช่
ที่เขาปิดเขามีอะไรเนาะ
ช่วงต้นปีที่ผ่านมาปีก่อน นี่มัน จะวนมาครบปีแล้ว
ใช่ใช่ แล้วในส่วนของ
เนี่ยครับ
อันนี้เลียวไปเลยนะครับผม <laughs> ไม่ตัดเลยรอบนี้ เคยมีลูกค้าแบบพี่ปะแบบว่าอยากตัดผมแต่ว่าไม่มีทรงมามีปะ
มี
มีใช่ไหม
คิดไม่ออกตามใจช่าง
ตามใจช่างมีใช่ปะวันนี้เรามาตามใจช่างนะครับ
มี
ว่าเรา
ก็ ตามใจช่างก็ช่างจัดให้ครับแต่ว่าไม่รู้ว่า <laughs> อ้าว
ลูกค้าชอบหรือเปล่า <laughs> โอเค
ลูกค้าชอบหรือเปล่า เดี๋ยวตัดให้ได้ไม่มีปัญหา
โอเคครับเดี๋ยวเราให้ช่างเขาเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ตัดผมกันเลยเดี๋ยวเจอกันใน Time Lapse นะครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I
A few moments later.
โอเคครับผมตอนนี้ก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว เอารูปขึ้นให้ดูนะครับผมตอนที่ before แล้วก็ after นะครับที่เป็นวิดีโอที่ผม หมุนด้วยตัวเองนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาถามก้าก่อนว่าทรงผมที่ตัดนี้มันเป็นทรงประมาณไหน
มันเป็นทรงประยุกต์ครับ
จำ อ่า
แบบว่าตอนแรกอะอยากจะตัด two block ให้พี่ตั้มแต่คือ
อ่า
มันเบื่อแล้ว two block ลูกค้ามาตัดบ่อยตัดเยอะ นี้เราก็เลยตัดให้เป็นแบบเหมือนทรงฝรั่ง
อ่า
เขาเรียกว่าทรงแบบ crop top ครับ คือมันแบบปล่อยครอบลงมาแล้วเราก็ไล่ fade ด้านข้าง
นี่ตรงนี้
ให้มันมีมิติครับผมแล้วก็เน้นช่วงขอบตรงนี้
ตรงนี้เนาะ
ใช่พี่
แล้วก็ด้านบนก็มีการซอย เพิ่มเติม
ซอยออก
เพื่อให้มันบาง
ใช่ครับ
อันนี้นะครับผม
ให้ดูไม่หนาเกินไปผมพิ้วๆหน่อย
เนี่ยผิวมากเลย หัวโล่งมากเลยตอนนี้ ผมถือว่าชอบนะครับผมทรงนี้นะครับก็คือจริงๆผมไม่เคยตัดปกติพี่ตัด undercut
อ่า
ใช่ปกติผมจะตัด undercut เป็นปกติเลยครับก็เลยเบื่อแล้วนะครับวันนี้ก็ ตามใจช่างก็สำเร็จนะครับผมก็ให้ช่างตัดตรงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวให้กล้า โปรโมทหน่อยว่าร้านยังไงบ้างเผื่อมีคนสนใจครับผม
ก็ ร้านนะครับ <laughs> จะเรียกว่าร้านดีไหมคือมันเป็นบ้านอะแต่ว่าก็มาตัดได้นัดคิวได้อะไรเงี้ยครับผม
ใช่เดี๋ยวขึ้น Facebook ให้เนาะแล้ว
เบอร์ติดต่อครับผม
ได้ครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าที่จริงก้าก็ตัดที่ร้านอยู่แล้วนะถ้าสมมติว่ามีคิวที่ร้านเนาะ
อะไรอย่างงี้ครับ ใช่ครับ ถ้ามีก็ไปตัดร้านครับ
ตัดร้านได้
ร้านอยู่ที่วังหิน36ครับชื่อ WNewline berber ครับผม
เดี๋ยวก็จะขึ้นให้นะครับผมก็สมมติใครสนใจตัดผมนะครับแบบนี้นะครับหรือว่า
ตัดได้ครับ ทำสีตัดผมสระเซ็ตซอยอะไรทำได้หมดเลยครับขอแค่บอกมาเดี๋ยวจะจัดให้
ใช่ครับก็ถ้าสมมติใครสนใจก็เดี๋ยวผม ให้รายละเอียดนะครับด้านล่างนะครับก็ทักคุยกับน้องเขาอีกทีหนึ่งนะครับก็เรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวถามน้องเขาอีกทีหนึ่งนะครับเราจะไม่บอกค่าใช้จ่ายนะครับเรื่องนั้นนะโอเคแล้วก็เดี๋ยว มีอีกคลิปหนึ่งคลิปต่อไปนะครับถ้าสมมติว่าเวลาว่างตรงกันเดี๋ยวผมจะ ให้น้องเขาเลือกสีผม นะเลือกสีผม
ทำสี
ทำสีผมเพราะปกติผมทำสีผมอยู่แล้วแต่ว่าตอนเนี้ยประเด็นคือเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลยว่าตอนเนี้ยผมทำไปกี่สีแล้ว
แบบ
นะครับผม ทำไปกี่สีแล้วนะครับผมว่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่ารอบต่อไป เราจะได้เป็นสีอะไรนะครับผมโอเคงั้นก็ขอบคุณก้ามากนะครับวันนี้ที่
ครับ
ตามใจพี่หรือตามใจผมนะครับแล้วก็ให้ช่างตามใจอีกทีหนึ่งในเรื่องของทรงผมนะครับผมโอเคงั้นก็ขอตัวลา ไปก่อนโอเค
ต้นไม้ไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ก้ามีช่องด้วยใช่ไหมตอนนี้กล้องช่องมีชื่อว่า
มีครับ ชื่อว่าเลเซอร์ครับ แล้วก็มีช่องใหม่แต่ว่ายังไม่ได้ทำไม่ได้ลงคลิปอะไรเลย
เดี๋ยว
ก็เป็นชื่อ
ชื่อ
KK Channel ก็เดี๋ยวว่าจะลงคลิปแบบแนวนี้แหละไลฟ์สไตล์ชีวิตพวก vlog แล้วก็ อะไรต่างๆ นานาจิปาถะก็จะไปลงช่องนู้น
โอเค
แต่ส่วนช่องนู้นก็จะเป็นลงช่องเลเซอร์แหละ
โอเคเลเซอร์คือเกี่ยวกับรถ2ล้อ
ใช่แล้วสองล้อ
โดยตรงแล้วก็ อีกอันหนึ่งจำชื่อไม่ได้ <laughs> โอเคอีกอันหนึงเป็นไลฟ์สไตล์นะครับผม
อืม
โอเคเมื่อกี้ที่ต้นคลิปเราบอกว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูรถน้องกันด้วย เนาะก็เดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง มา น้องก็ขับ เป็น
เดี๋ยว
XSR เหมือนเดิม
เห็นแล้วเนี่ย ก็ รถนะครับ หลังจากที่ไปรีวิวช่องพี่ตั้มมารอบก่อนนะครับ ก็เปลี่ยนไปเยอะมาก <laughs> โดยเฉพาะสีถัง
ใช่
ที่เปลี่ยนเป็นแบบว่าอารมณ์แบบหม่นหม่น
หกสี
หม่นหม่นหน่อยใช่ สีมันไม่ออกดำไม่ออกเงิน แต่ว่าจะเป็นเหมือนสีฝุ่นทำอารมณ์แบบว่าวินเทจแต่ว่าทีเนี้ย อาจจะทำไป wrap สติกเกอร์ใหม่เพราะว่าตัวสีถังมันลอก หลายช่วงแล้ว เพราะว่าไปล้างรถแล้ว
ล้างรถ
เขาใช้น้ำแรงเกินไป
ได้
แต่ว่าส่วนที่เปลี่ยนไปอีกก็เอาแฮนด์ขึ้นมาไว้ข้างบนแผงคอครับ
นี่
แต่ว่า
อัพเพิ่ม
โหลดลงไปก็คือมันก็หมอบเหมือนเดิมแหละ แค่ว่าสบายกว่า
สบายกว่าในข้านั่งเหมือนเดิม
ใช่ในการนั่งในการขับขี่ แล้วก็การสะบัดก็ใส่เหมือนเดิมครับผม เปลี่ยนตอนนี้ก็เปลี่ยนปั๊ม
มา เป็นปั๊ม
เป็น RCB เบอร์
ตู้บาร์
ตู้เป็นตู้ปลาเบอร์ 14
ที่อัปเดตมา
ใช่แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นคลัตช์
ครับเหมือนกัน
RCB ครับผม
RCB มันเป็น ZS E2 ชื่อเขาเดี๋ยวไอเนี้ยผมเดี๋ยวรอดูในช่องผมอีกทีหนึ่งผมจะทำรีวิวเหมือนกันนะครับ ว่า E2 เป็นยังไงบ้าง
แล้วก็ เอามองหน้าออกว่า
ใช่
อันนี้จะเปลี่ยนเป็นเขาไม่ได้เรียกว่า cafe racer แหละ อันนี้มันจะเป็น
อ่า
cafe fighter ก็คือจะอารมณ์คล้ายๆแบบแนวดูคาติอะไรพวกเนี้ยครับผม
อ่า อืม
ให้มันดูหมอบแต่คือไม่ได้หมอบจ๋าเหมือนรถแข่งสมัยก่อนอะไรอย่างนี้
อืม
ก็เปลี่ยนอะไรไปอีกนี่มีปั๊มล่าง
ข้างล่าง
ปั๊มล่าง RCB 2 pot
สอง pot พร้อมจานแล้วอันนี้
ใช่ แต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนสายเบรก
อืม
แล้วก็จะไอเขาเรียกว่าอะไรยาง
ยางเปลี่ยน
เปลี่ยนเส้นใหม่หน้าหลัง
เบสเลอร์
Metzeler Sportec Street ใส่เบอร์เดิมครับผมหน้า
นี่
110 หลัง 140
เป็น Street
แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรต่อแล้วนะ
โน่น อันนี้คืออัปเดตพอดีจริงๆวันนี้เราไม่ได้มารีวิวนะเรามาอัปเดตให้เราอัปเดตเฉยๆแต่จริงๆแล้วก็คือที่มาทำจริงๆก็คือผมนะ
เดท ตัดผม ตัดผม
โอเคก็ถ้าสมมติสนใจในเรื่องของสองล้อนะครับก็เข้าไปติดตามช่องน้องได้นะครับผมอันนี้นะครับผมโอเคไงพี่ก็ขอบคุณมากนะครับกับทรงผมแบบนี้ชอบมากเลยโอเคครับแล้วเจอกันใหม่เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำสีอะไร ไม่ต้องแรงมากนะ
<laughs> ได้ได้
โอเคเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับ
โอเค